สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวพ่อของซีครับก็จะมากินไก่ เค เอฟ ซี กันนะครับ อาเซ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคสำหรับเมนูของเราวันนี้คืออะไร หืม คือไก่ เค เอฟ ซี ใช่ไหมลูกโหดูนะครับก็ สำหรับเมนูของเราในวันนี้ก็คือ เค เอฟ ซี นะครับว้าว เราซื้อมาจากไหนแม่หืม
ผ่านไลน์แมน
อ่าเราทำการสั่งซื้อนะครับ อ่าคือทาง ไลน์ แมน ใช่ไหมแม่อืมราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มันเป็นชุดโปรโมชั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่าราคาสามร้อยสี่สิบสี่บาทใช่ไหมโอ้ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยซีลอง present ให้พ่อดูสิลูก
มันมีเฟรนช์ฟรายค่ะ
หืม
แล้วก็
เฟรนช์ฟราย
แล้วก็
นักเก็ต
มีนักเก็ต มีไก่
มีไก่
แล้วก็มีซอส
มีซอส แล้วก็มีถุงเปล่าใช่ไหมลูก
มีมันบด
อ๋อแล้วก็มีมันบดนะครับอ่าโอเคครับก็วันนี้นะครับเราก็มากิน เค เอฟ ซี กันนะครับที่บ้านกันนะครับก็เราไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมแม่อ่านะครับเราก็สั่งทาง ไลน์ แมน นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับสามร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ โอ้ เค เอฟ ซี เรานะครับน่ารับประทานจริงๆเลยนะครับ น่ารับประทานไหมล่ะสิ
น่ารับประทาน
ขอสักชิ้นได้ไหมล่ะ
ได้
จริงหรือเปล่า
เอา
ไหนลูกมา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 อ้ำอ้ำนะครับท่านผู้ชมครับอ้ำแล้วอ้ำแล้ว อ้า อื้อหือ เฟรนช์ฟรายของอาซีอร่อยมากเลยอะ หืม แล้วเราจะกินหมดไหมเนี่ยแม่เนี่ยหืม
เยอะมาก
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อในช่วงของโปรโมชั่นพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เค เอฟ ซี ครับ อ่าก็นานๆได้กินทีไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวในห่อนี้คืออะไร
คือมันบด
มันบดนะครับก็ ไม่ใช่สไตล์ของพ่อครับเพราะว่ามันจืดใช่ไหมแม่
มันก็จะเค็มเค็มเค็ม
ไหนไหนดูก่อนดูก่อนโอเค มันบดนะครับท่านผู้ชมครับ อาซีกินอะไรวันนี้เนี่ย เฟรนช์ฟรายก่อนใช่ไหมลูก ดูครับท่านผู้ชมครับอาซีกินเฟรนช์ฟรายโอ้ น่ากินจริงรสชาติเป็นไงบ้างเฟรนช์ฟรายลูก
เค็มๆแล้วก็อร่อยเลย
เค็มๆอร่อยอร่อย <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีก็จะมาชิม เนื้อไก่ เค เอฟ ซี กันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โห น่ากินมากเลยแม่ อืมอ่ะโอเคนะครับก็
กินนักเก็ต
โอเคสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปกิน เค เอฟ ซี กันเนาะ
อาซีกินนักเก็ต
จ้าลูกอ่ะโอเค โหท่านผู้ชมครับ แค่ชิ้นเดียวนะครับ อิ่มเลยนะครับ แล้วแม่ทำไมอิ่มแม่ชิ้นเดียวเอง โห เอาเลย
ท่านผู้ชมดูนี่สิชิ้นเล็ก
เฟรนช์ฟรายของซีครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ดู ดูนี่นะ ดูนี่สิคะ
อร่อยมากเลยแม่ มันร้อนมากเลยครับ ลวกมือไหมลูก
แล้วหนูมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วหนูมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ปลิง
อันนี้คือไก่ป๊อก ใช่ไหม อร่อยเลย
แม่เห็นไหม
แซ่บไหมลูก
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเลย ซีบอกว่าแซ่บอีหลีนะครับท่านผู้ชมครับอ่าโอเค อืม ชิ้นใหญ่มากเลย อิ่มแล้วครับท่านผู้ชมคุณพ่อของซี
หนูกินแค่เฟรนช์ฟรายก็อิ่มแล้วเนี่ย
มีน่องไก่ด้วยนะครับ เริ่มอิ่มแล้วครับตอนนี้ครับ คุณแม่ของซีอิ่มยังคะ จะเริ่มอิ่มแล้วนะคะ อุ้ย มีอันนี้อีก
เหลือไว้ให้พี่แทน
เดี๋ยวดูก่อนมันคืออะไร ว้าว
ขอดูหน่อย อืมมีไหมเจ๊
มันคืออกไก่ใช่ไหมลูกอ่ะเหลือให้พี่แทนใช่ไหมลูกโอ้ อาซีเขามีน้ำใจนะครับเหลือให้พี่แทนด้วยโอ้อ่ะอาซีเอาวางไว้อืม นะครับ ไหมลูก โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็คุณพ่อของซีครับก็มารีวิวนะครับ KFC นะครับในบ้านนะครับรับประทานในบ้านนะครับก็สั่งมาจาก ไลน์ แมน นะครับสามร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับก็มารับประทานกันในบ้านกันนะครับใช่ไหมลูก อร่อยไหมลูก อิ่มหรือยัง อิ่มจริงหรือเปล่า <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้อะไรลูก
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดี
โอ้เดี๋ยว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 เคี้ยวให้หมดปากกันลูกเคี้ยวให้หมด อ่า เอาเคี้ยวอ่าโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับอ่าโอเคครับ อ่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้อะไรลูก
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดี
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซี อ่าคุณแม่อาซีแล้วก็อาซีนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย เดี๋ยวกินต่อแม่ลุง